สปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ 1073 โซโลโชว์โหดปะทะกับเซราฟิมมิฮอคและการเคลื่อนไหวของอาวุโสดารา สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสปอยยาวของมังงะวันพีชในตอนที่ 1073 นะครับเรียกได้ว่ารายละเอียดมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับจึงทำให้ตอนนี้ห้ามพลาดเลยนะเพราะเป็นหนึ่งตอนนะครับที่โคตรสำคัญมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจทั้งนั้น แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่า เชื่อว่าหลายท่านนั้นที่รับชมช่องผมมาหลายปีนะครับบางคนเนี่ยก็กำลังเข้ามหาลัยนะครับหรือกำลังทำงานอยู่อยากจะได้รถมือ2ดีๆ ราคาไม่แพงมั่นใจในคุณภาพ วันนี้ผมมีสปอนเซอร์สนับสนุนก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้มีรถมือ 2 มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดีเริ่มตอนของมังงะวันพีชในตอนที่ 1073 นะครับจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้ว เราจะเห็นนะครับสภาพของคาคุในตอนนี้เนี่ยก็สลบลงไปนอนกับพื้นนะครับส่วนล็อบลุจิก็หันไปมองค้อนใส่สตุซี่นะครับ feel แบบว่าสตุซี่นั้นเป็นคนที่หักหลังเขาโดยล็อบลุจิเห็นแบบนั้นจึงรีบใช้ดัชนีพิฆาตโจมตีเข้าใส่สตุซี่ในทันที แต่สตุซี่นั้นใช้คามิเอะหนึ่งในรูปแบบทั้ง6นะครับในการใช้ภาพลวงตาเพื่อทำการหลบหลีกนะครับการโจมตีของล็อบลุจิไว้ได้ทันโดยสตุซี่นั้นหยิบลิปสติกของตนเองขึ้นมานะครับและเอาลิปสติกนั้นนะครับที่มีส่วนผสมของหินไคโรเซกิอยู่ข้างในเนี่ยและไปจิ้มที่บริเวณลำคอของร็อบลุจินะครับร็อบลุจิเสียท่าด้วยความที่ว่าเขานั้นเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจจึงอ่อนแรงไปในทันทีเลยนะครับเมื่อถูกหินไคโรเซกิสัมผัสที่ร่างกายของเขา และต่อจากนั้นนะครับสตุซี่ก็เลยใช้เขี้ยวของตนเองนะครับกัดเข้าไปที่บริเวณลำคอนะครับของล็อบลุจินะครับก็เลยทำให้ล็อบลุจินั้นก็สลบลงไปนะครับเหมือนกับคาคุโดยสตุซี่นะครับได้แต่เพียงแต่พูดแหละครับว่าให้ล็อบลุจินั้นยกโทษให้กับเธอด้วยละกันนะครับและหลังจากนั้นนะครับล็อบลุจิเนี่ยก็คือลงไปนอนและก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย เมื่อโซโลเห็นว่าล็อบลุจิลงไปนอนกองกับพื้นคู่กับคาคุนะครับก็เลยลงไปข้างล่างนะครับเพื่อไปเผชิญหน้ากับสตุซี่แต่โซโลนั้นไม่ยุ่งด้วยนะครับโดยเขารู้แหละครับว่าเป็นการหักหลังกันเองนะครับของพวก CP0 ส่วนบลูก็ตกใจนะครับว่าทำไมกันนะครับ CP0 นั้นต้องหักหลังกันเองด้วยนะครับทั้งที่เป็นพวกกันในการบุกมาที่นี่ก่อนหน้านี้และการถูกตัดไปนะครับเป็นสตุซี่นั้นกำลังพูดนะครับกับแมลงสื่อสารนะครับโดยเป็นการติดต่อหาพิทาโกรัสนะครับหนึ่งในเวก้าพังนะครับบอกว่าในตอนนี้เธอทำภารกิจสำเร็จแล้วเธอทำให้นะครับ2 CP0 อย่างคาคุและล็อบลุจิสลบลงไปในตอนนี้เลขการถูกตัดไปที่กลุ่มหมวกฟางคนอื่นนะครับที่อยู่กับชากะนะครับพวกเขานั้นตกใจมากๆเลยเพราะพวกเขานั้นดูผ่านกล้องวงจรปิดนะครับกับเหตุการณ์ที่สตุซี่นั้นทำให้ล็อบลุจิแล้วก็คาคุนั้นสลบลงไป โดยนามิก็เข้าใจผิดนะครับคิดว่าคาคุกับลบลุจินั้นได้ตายลงไปแล้วนะครับถูกสตุซี่ฆ่าตายส่วนชากะก็ให้คำอธิบายเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสตุซี่นั้นเป็นสหายเก่ากับพวกเขามาเมื่อ 20 กว่าปีก่อนอยู่แล้วซึ่งอย่างที่พวกเรารู้กันแหละครับว่าสตุซี่นั้นนะครับเป็นหนึ่งในร่างโคลนของมิสบักกินนะครับที่เวก้าพังนั้นได้ทำการสร้างขึ้นมาโดยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่สตุซี่อีกครั้งหนึ่งโดยสตุซี่ก็บอกเลยครับว่าเธอนั้นทำภารกิจเสร็จแล้วแต่เธอเนี่ยไม่สามารถจะควบคุมเซราฟิมตนอื่นได้เนื่องจากว่าเซราฟิมในตอนนี้เนี่ยทำตามคำสั่งของล็อบลุจิซึ่งเธอนั้นอยู่ในระดับคำสั่งเดียวกันกับล็อบลุจิจึงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคำสั่งที่เหล่าเซราฟิมนั้นกำลังบุกโจมตีเข้าใส่พวกของเวก้าพังในตอนนี้โดยภาพในตอนนี้นะครับเราจะเห็นนะครับเหล่าเซราฟิมนั้นก็ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยนะครับพุ่งไปเพื่อมีเป้าหมายจะโจมตีเข้าใส่พวกของเวก้าพังด้วยเอดิสันนะครับเห็นแบบนี้นะครับก็บอกสตุซี่แหละครับว่าที่เธอทำเนี่ยก็เพียงพอแล้วล่ะที่เหลือให้พวกเราจัดการเองซึ่งหลังจากนั้นเอดิสันกับลิลิธทั้งสองคนจึงมุ่งหน้าไปเพื่อจะไปหยุดคำสั่งนะครับของเซราฟิมเพราะว่าพวกเขานั้นมีคำสั่งที่เหนือไปกว่านะครับพวก CP0 และตัดไปที่โซโลกับบลูคทั้งสองคนตั้งใจนะครับจะไปจัดการเซราฟิมนะครับเพื่อไปช่วยเหลือคนอื่นส่วนลิลิธหนึ่งในเวก้าพังนะครับกำลังหาเซราฟิมอยู่นะครับแต่ปรากฏว่าไม่เห็นนะครับว่ามีฮอกนั้นอยู่ใต้หน้าผานะครับและมีฮอกก็เล็งเป้าหมายไปที่ลิลิธนะครับเพื่อจะทำการโจมตีโดยเขานั้นนะครับกำลังจะโจมตีเข้าใส่แต่ปรากฏว่าโซโลนั้นได้ทำการมาขวางเอาไว้ได้ทันนะครับเล่นเอานะครับเซราฟิมมีฮอกนั้นถึงกับเหงื่อตกเลยนะครับกับฝีมือเพลงดาบที่ระดับไม่ธรรมดาของโซโลที่มาทำการหยุดเอาไว้ซึ่งดูเหมือนว่าโซโลนั้นจะสะใจมากเลยนะครับที่สามารถต่อกรกับบุคคลนะครับที่น่าคล้ายคลึงนะครับกับมีฮอกเสเหลือเกินเพราะว่าโซโลไม่รู้นะว่าเซราฟิมคืออะไรนะครับก็แค่สงสัยว่าทำไมมันมีคนหน้าเหมือนมีฮอกเหลือเกินหรือมีคนหน้าเหมือนจินเบเหลือเกินนะครับโซโลรู้เพียงแค่เท่านั้นและหลังจากนั้นปรากฏว่านะครับเซราฟิมทั้งหมดถูกควบคุมนะครับโดยเหล่าเวก้าพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยพวกเขาในตอนนี้ก็หันฝั่งนะครับมาอยู่ทางด้านฝั่งของพวกของเวก้าพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เล่นเอาโซโลก็งงแหละครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยจึงทำให้ในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนเพิ่มขึ้นมาบนเรือนะครับของพวกลูฟี่อีกคนนึงแล้วนะครับเพราะสตูซี่นั้นก็ต้องหนีไปด้วยนะครับเพราะตอนนี้กำลังจะถูกฝั่งรัฐบาลโลกไล่ล่าด้วยเช่นกันนะครับแหมเรือครึกครื้นแน่นอนนะครับคนเตรียมขึ้นเรือ Thousand Sunny เนี่ยกันบานเลยล่ะและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ลูฟี่นะครับที่กำลังตะโกนเรียกหานะครับไม่ว่าจะเป็นเวก้าพังแล้วก็จิวเวลรี่บอนนี่ที่ทั้งสองคนในตอนนี้หายตัวไปและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่เกาะสฟิงค์นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยคนในเกาะนะครับก็มาฟ้องเมาโก้ใหญ่เลยนะครับหลังจากที่เมาโก้นั้นกลับมาที่เกาะสฟิงค์หลังจากที่เขานั้นไปช่วยลูฟี่ที่ประเทศวาโนะซึ่งปรากฏว่าระหว่างนั้นเองนะครับมีทหารเรือบุกมาที่นี่นะครับและทหารเรือบอกว่าจะยึดสมบัติของหนวดขาวทั้งหมดที่อยู่ที่นี่และทหารเรือนะครับได้ข่มขู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับหรือใครก็แล้วแต่นะครับโดยบอกเลยแหละว่าพวกเขานั้นสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ได้เพราะที่นี่เป็นดินแดนที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลโลกจึงทำให้กฎหมายเนี่ยไม่คุ้มครองที่นี่หรอกนะและดินแดนตรงนี้เนี่ยน่าจะมีสมบัติมหาศาลจากหนวดขาวเนี่ยกองไว้ที่นี่หากพวกแกไม่ยอมรับการยึดครั้งนี้ถือว่าพวกแกนั้นเป็นกบฏทั้งหมดและถ้าใครขัดขืนไม่ตอบคำถามที่ฉันตอบมาฉันจะยิงทีละคนเลยนะซึ่งคนในหมู่บ้านก็พยายามอ้อนวอนนะครับให้ทหารเรือนั้นใจเย็นๆก่อนนะครับอย่าแบบว่าทำอะไรกับเด็กหรือคนแก่เลยแต่ทันใดนั้นเองนะครับมีชายปริศนาปรากฏตัวขึ้นซึ่งก็เป็นเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั่นเองนะครับปรากฏตัวขึ้นนะครับโดยพูดเลยแหละครับว่าแแกอย่ามายุ่งนี่คือบ้านเกิดของพ่อฉัน ซึ่งหลังจากที่เอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นไล่นะครับเหล่าบรรดาทหารหนีออกไปได้ไม่นานหลังจากนั้นพลเรือเอกเรียวคุกิวก็ปรากฏตัวขึ้น และก็จับตัวเอ็ดเวิร์ดวีวิลไปโดยเด็กในหมู่บ้านก็บอกเลยแหละครับว่าถ้าไม่มีเอ็ดเวิร์ดวีวิลในตอนนั้น พวกเขานั้นก็คงจะแย่แน่นอน เป็นเพราะการช่วยเหลือจากชายปริศนาคนนั้น แต่ดูเหมือนว่ามาโก้นั้นนะครับก็ไม่ได้จะไปช่วยเหลือเอ็ดเวิร์ดวีวิลนะครับจนในท้ายที่สุดมิดปักกินนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น และก็บอกเลยแหละครับว่านี่แกเนี่ยสงสัยในสายเลือดของลูกชายของฉันใช่ไหมงั้นแกเนี่ยลองไปตามหาเวก้าพังดูแล้วกัน และแกก็ไปช่วยเหลือลูกชายฉันกลับมาด้วยเขาน่ะเป็นมรดกของหนวดขาว แล้วท้ายตอนจะเป็นการปรากฏตัวขึ้นนะครับของคิสรุนะครับและกำลังเอาขนมเนี่ยไปให้กับใครคนหนึ่งอยู่ และก็มีการเปิดเผยแหละครับว่าเขาผู้นี้ก็คือ 5 อาวุโสดาราเซนเจกาเซียแซตเทิลคิสรุก็เลยถามผู้เฒ่าแซตเทิลเลยแหละครับว่าท่านเนี่ยเคยพบกับเวก้าพังมาก่อนหรือเปล่าครับ ซึ่งแซตเทิลนั้นก็เลยตอบกลับไป เคยน่ะแค่ครั้งเดียวมันนานมาแล้ว ฉันเนี่ยเสียใจจริง ๆ ที่เรื่องทุกอย่างต้องจบลงแบบนี้ แล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1073 ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ 1073 ก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบ และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้ว ขอขอบพระคุณครับ